นักเรียนทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับครูแหม่มอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูแหม่มจะมาสอนสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ในเรื่องของการสถาปนาอาณาจักรไทยนะคะ ตัวชี้วัดในหน่วยนี้นะคะ คือระบุพระนามและพระราชกรณียกิจโดยสังเขปของพระมหากษัตริย์ไทยที่เป็นผู้สถาปนาอาณาจักรไทยค่ะ ผังสาระการเรียนรู้ในหน่วยนี้นะคะ การสถาปนาอาณาจักรไทย พระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ไทยที่เป็นผู้สถาปนาอาณาจักรไทยนะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนในประวัติของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ค่ะ ส่วนพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นั้นเป็นใครเดี๋ยวสไลด์ต่อไปนะคะครูแหม่มจะอธิบายให้ฟัง สำหรับสไลด์นี้นะคะ พระราชประวัติและพระและพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ไทยที่เป็นผู้สถาปนาอาณาจักรไทย อาณาจักรไทยมีพัฒนาการมายาวนานโดยแต่ละอาณาจักรได้สถาปนาราชธานีหรือศูนย์กลางการปกครองในช่วงเวลาต่างๆกันนะคะตามลำดับ ได้แก่อาณาจักรสุโขทัย อาณาจักรอยุธยา อาณาจักรธนบุรี และอาณาจักรรัตนโกสินทร์ค่ะ อาณาจักรสุโขทัยนะคะ เริ่มขึ้นเมื่อพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ค่ะ ต่อมานะคะ อาณาจักรอยุธยาค่ะ เริ่มขึ้นเมื่อปีพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ค่ะ อาณาจักรธนบุรีเริ่มขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ ค่ะ และอาณาจักรปัจจุบันนี้นะคะ อาณาจักรรัตนโกสินทร์ค่ะ เริ่มขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ค่ะ อ่ะทีนี้มาถึงประวัติของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์แล้วนะคะ ก่อนที่จะมีการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยในราวพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง นะคะ สุโขทัยเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก่อน โดยมีพ่อขุนศรีนาวนำถุมเป็นเจ้าเมืองปกครอง แต่หลังจากที่พระองค์สิ้นพระชนม์ขอมสบาดโขลนลำพงได้นำกำลังเข้ายึดกรุงสุโขทัยไว้ได้ ต่อมามีผู้นำคนไทยคือ พ่อขุนบางกลางหาวและพ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราช ได้ร่วมมือกันขับไล่ขอมออกจากดินแดนของไทยได้สำเร็จ และสถาปนากรุงสุโขทัยเป็นราชธานี โดยมีพ่อขุนบางกลางหาวขึ้นเป็นปฐมบรมกษัตริย์ ปกครองกรุงสุโขทัย ทรงมีพระนามว่า พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ นับเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งราชวงศ์พระร่วง พระองค์มีพระมเหสีชื่อพระนางเสือง และมีพระราชโอรสคือพ่อขุน พ่อขุนบานเมือง โทษทีนะคะ พ่อขุนบานเมืองและพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เมื่อแรกก่อตั้ง ขอบเขตของอาณาจักรสุโขทัยยังไม่กว้างขวาง ยังไม่มีการรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง บางครั้งจึงเกิดสงครามเพื่อแย่งชิงอำนาจ นี่คือพระบรมราชานุสาวรีย์นะคะ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ค่ะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยแผนภาพเส้นเวลานะคะ สรุปการสถาปนาอาณาจักรไทย อย่างที่คุณแหม่มบอกนะคะว่าในสัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องประวัติของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ พัฒนาการของอาณาจักรไทยนะคะ ของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์สถาปนากรุงสุโขทัยเป็นราชธานีเมื่อปีพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสองค่ะทีนี้เนื้อหาในหน่วยนี้นะคะ เราเรียนแค่ประวัติของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ก่อนนะคะ ส่วนในสัปดาห์ต่อไปจะเป็นประวัติของท่านใดนั้น เดี๋ยวค่อยมาติดตามชมกันในคลิปนะคะ หลังจากนี้จะเป็นการทบทวนหน่วยการเรียนที่เราได้ดูคลิปผ่านมานะคะข้อที่หนึ่งอาณาจักรใดเกิดขึ้นเป็นอาณาจักรแรกของชาติไทย เห็นวงกลมสีแดงๆไหมคะ คือข้อที่สามอาณาจักรสุโขทัยนะคะ ทำไมถึงเป็นอาณาจักรสุโขทัย เพราะในการศึกษาประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีการนับเอาอาณาจักรสุโขทัยเป็นอาณาจักรแรกเริ่มของไทย โดยสุโขทัยนั้นก่อตั้งขึ้นก่อนอยุธยา และมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับอยุธยา จนกระทั่งถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอยุธยา ข้อ ต่อไปค่ะ ข้อที่สอง พระมหากษัตริย์พระองค์ใดเป็นปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรสุโขทัยอ่ะ จากคลิปนะคะเมื่อกี้เราเรียนในเรื่องของประวัติพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ข้อนี้นะคะตอบเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตย์เพราะ ภายหลังจากที่พ่อขุนผาเมืองและพ่อขุนบางกลางหาวขับไล่ขอม ออกจากเมืองสุโขทัยได้นั้น พ่อขุนบางกลางหาวได้สถาปนาสุโขทัยเป็นราชธานีและทรงเป็นปฐมกษัตริย์ พระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ข้อใดเป็นพระราชกรณียกิจของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ คำตอบนะคะคือข้อสองยกทัพไปปราบ ปราบปรามขอม ทำไมถึงเป็นข้อนี้ เพราะว่าก่อนการสถาปนากรุงสุโขทัยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์หรือพ่อขุนบางกลางหาว ได้ร่วมมือกับ พ่อขุนผาเมืองขับไล่ขอมออกจากสุโขทัยก่อนแล้วจึงสถาปนาราชธานีค่ะ อ่าทีนี้สำหรับนักเรียนคนไหนนะคะที่ ยังเรียนไม่เข้าใจหรืออยากกลับไปทบทวนนะคะให้นักเรียนเข้าไปชมคลิปที่ผ่านๆมาสัปดาห์ที่ผ่านๆมา ที่มีในหน่วยต่างๆครูแหม่มได้ลงไว้ในคลิป YouTube ของครูแหม่มแล้วนะคะ ส่วนนักเรียนคนไหนที่มีเวลาว่างอยากกลับไปทบทวนเพิ่มเติมให้นักเรียนเข้าไปชมได้ที่ YouTube ของครูแหม่มที่ครูแหม่มขึ้นให้นี้นะคะ หลังจากจบหน่วยนี้แล้วครูแหม่มก็มีแบบฝึกหัดง่ายๆให้นักเรียนลองฝึกทำนะคะ แบบฝึกหัดไม่ยากนะคะ เป็นแบบฝึกหัด ที่ครูแหม่มเอามาจากคลิปจากหน่วยการเรียนของเรานี่เอง ข้อไหนที่เราทำไม่ได้เราสามารถ วนกลับไปชมคลิปได้หลายๆครั้งเพื่อจะเอา คำตอบในคลิปที่ครูแหม่มได้สอนนะคะ มาตอบลงในแบบฝึกหัดที่ครูแหม่มได้ให้นี้นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนเขียนเรียงลำดับอาณาจักรไทย เริ่มจาก ลำดับที่ หนึ่ง สอง สาม และสี่ให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อที่สอง พระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งราชวงศ์พระร่วงคือใคร ข้อที่สาม พระราชานุพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ตั้งอยู่ที่จังหวัดใด คำตอบ มีอยู่ในคลิปสำหรับนักเรียนคนไหนที่อยากทบทวนหรือเปิดดูวนหลายๆรอบนักเรียนจะตอบคำถามตอบแบบฝึกหัดตัวนี้ได้แน่นอนนะคะ แบบฝึกหัดนักเรียนสามารถปริ้นออกมาเป็นใบงานหรือเขียนลงสมุดในสมุดแบบฝึกหัดของตัวเองได้นะคะ สำหรับวันนี้ในชั่วโมงนี้ครูแหม่มขอฝากไว้แค่นี้ ส่วนในชั่วโมงหน้าเราจะมาเรียนประวัติของใครต่อนั้น เดี๋ยวมารอติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ